นะ ดั้งเดิมก็จะเป็นเหมือนป่าทั่วไป เหมือนป่าทั่วไป พระอาจารย์เดินธุดงค์มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ่าพอมาถึงที่นี่ก็ประมาณสองทุ่ม ประมาณสองทุ่มนี่คือพระอาจารย์ยังไม่เคยเคยมาแถวนี้เลย นะก็ธุดงค์มาจากร้อยเอ็ดมาถึงที่นี่สองทุ่ม พอมาถึงแล้วก็ ไปจำวัดอยู่ด้านล่าง ด้านล่างฝั่งทางโน้นมันก็จะมีต้นไม้แล้วก็พอได้ปักกฎนะ พอปักกฎแล้ว ทำวัดสวดมนต์แล้วพระอาจารย์จะออกมาเดินจงกรม แต่ก่อนนี้จะเป็นป่าหมดเลย เป็นพลานหินกว้างที่ยื่นออกมาจากภูเขาลูกใหญ่ นะมันมันถ้าเราขึ้นไปข้างบนเราจึงจะรู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นพลานหินที่ยื่นออกมา อ่าพอทำวัดสวดมนต์เสร็จก็ออกมาเดินจงกรม วันนั้นจะเป็นวันที่เหมือนกับดวงจันทร์สลัวสลัว ปรากฏว่าพระอาจารย์ได้มองเห็นพ่อขาวนุ่งขาวห่มขาวอยู่ประมาณยี่สิบคน อ่าถ้าถ้าเราดูเผินๆก็ประมาณยี่สิบคนจากเนี้ยถึงรถเรานี่แหละประมาณประมาณสองร้อยเมตรนะประมาณสองร้อยเมตรไอ้เราก็ดีใจ ไอ้เราเข้าใจว่าเป็นชาวบ้านชาวบ้านขึ้นมาปฏิบัติธรรมหรือเปล่าเพราะว่า อ่าเรายังไม่รู้จักหมู่บ้านแถวนี้เลย เพราะเรามาถึงมืด พระอาจารย์ก็เลยกะว่าจะเข้าไปถามข่าวคนกลุ่มนี้คิดว่าเขามาปฏิบัติธรรม นะจะไปถามข่าวว่าพรุ่งนี้อาตมาจะไปบิณฑบาตที่ไหนเพราะว่ายังไม่เคยมาแถวนี้เลย นะ ปรากฏว่าพอก้าวขาออกจากที่พักประมาณสิบเก้า คนเหล่านั้นก็หายไป ไอ้เราก็ขยี้ตาดูกระดี้ดูยังไงก็ไม่เห็นอีกแล้ว พระอาจารย์ก็เลยเดินลัดเลาะตามป่าหาทั่ววัดหาคนกลุ่มนี้หายังไงก็หาไม่เห็น นะก็เลยกลับไปตรงที่เป็นบ่อน้ำปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนไม่มีบ่อ พอไปถึงตรงนั้นมันมันเกิดอาการขนลุกขนพอง นะ จากที่เราไม่เคยมีอาการขนลุกวันนั้นขนแขนลุกขนหัวตั้ง มันมันรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมหนึ่งละเราหาคนเหล่านั้นไม่เห็นสองทำไมเรามีอาการแบบนี้หรือว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นไม่ใช่มนุษย์แล้ว นะ สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่มนุษย์แล้วพระอาจารย์เลยจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาคิดว่าคงจะเป็นเจ้าที่เจ้าเจ้าป่าเจ้าเขานะเป็นเทพภูมิเทวดาหรือเป็นบางบท พระอาจารย์ก็เลยอธิษฐานว่า นะที่ลูกมาณสถานที่แห่งนี้ก็มาขอโอกาสสร้างบารมีมาขอโอกาสจำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้สักสองสามคืน นะแล้วจะเดินทางต่อเพราะเราเป็นพระธุดงค์เราก็จะไปต่อ นะ แต่ถ้า ท่านเป็นเทพภูมิเทวดาหรือเป็นบางบทท่านจะรู้ว่าวาระจิตของลูกมาที่นี่มาเพื่ออะไรการมาธุดงค์ในครั้งนี้มาเพื่ออะไร ถ้าท่านกับเราเคยมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนภพนี้ชาตินี้เราขอโอกาสสร้างบุญสร้างบารมีเพราะว่าอะไรเพราะว่า พระอาจารย์นั่งภาวนาก่อนก่อนที่จะมาที่เนี่ย อายุพระอาจารย์มันจะตายแล้ว นะก็เลยอีกห้าปีเนี่ยคือเราเห็นโลงศพ นะนั่งไปทีไรมันก็จะเห็นโลงศพเห็นแต่ศพเห็นแต่โลงศพตัวเองแล้วเขียนอยู่ข้างโลงศพก็คือสามสิบห้าปี นะสามสิบห้าปีก็คือตายแล้ว ในชั่วโมงนั้นมันเกิดคำถามถามตัวเองตลอดว่าเราหาอะไรทุกวันนี้เราหาอะไรหาบ้านก็ได้บ้านหาเมียได้เมียหาเงินได้เงินหายศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่มีอะไรติดตัวเราไปได้แม้แต่อย่างเดียว ต่อให้คนรักรักเราแค่ไหนมันก็ส่งเราได้แค่เมน ต่อให้เพื่อนรักกันแค่ไหนก็ส่งได้แค่เมนลูกรักพ่อแม่แค่ไหนก็ส่งได้แค่เมนนอกนั้นสิ่งที่จะติดตัวเราไปได้หรือสิ่งที่จะช่วยเกื้อหนุนเราได้คือบุญ บุญกับบารมีเท่านั้นเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ว่าตอนนั้นพระอาจารย์อายุสามสิบ นะอายุสามสิบ ห้าปีที่เหลือขอโอกาสสร้างบารมี นะขอมอบกายถวายชีวิตนี้ให้กับพระพุทธศาสนาเพราะมันเห็นบ่อยจนถึงขั้นเหมือนเราจะวิปลาสเหมือนจิตตกไปเลย เพราะนั่งไปมันก็เห็นแต่ศพตัวเองนั่งก็นั่งทับซากศพตัวเองกินก็กินบนซากศพตัวเองเพลิดเพลินยินดีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้อยู่บนซากศพตัวเองหมดเลย เราอยู่กับป่าช้าแต่เราไม่เห็นป่าช้าพระอาจารย์ก็เลยคิดว่าห้าปีที่เหลือนี่ขอโอกาสสร้างบุญสร้างบารมีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะก็เลยได้จุดธูปอธิษฐานว่า ถ้าเรากับพวกท่านเคยมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนขอโอกาสมาสร้างบุญสร้างบารมีณสถานที่แห่งนี้ แต่ถ้าไม่เคยมีบุญสัมพันธ์กับพวกท่านมาก่อน นะก็จะขออาศัยจำวัดที่นี่สักสองคืนและจะเดินทางต่อการเดินในครั้งนี้เราเดินสร้างบารมีเราไม่ได้เดินเพื่อที่จะหายศถาบรรดาศักดิ์หรือหาแก้วแหวนเงินทองอะไรทรัพย์สินเงินทองมันไม่ใช่ของมีค่าสำหรับแล้วณชั่วโมงนั้น นะเพราะว่าในในทุกลมหายใจมันมีแต่ความตาย นะปรากฏว่าพออธิษฐานดังนั้น ก็กลับไปจำวัดประมาณตีหนึ่ง คนกลุ่มคนที่พระอาจารย์เห็นนี่เขามาเข้าฝัน เขามาเข้าฝันก็นุ่งขาวห่มขาวและแต่งขันดอกไม้มาหาพระอาจารย์ มันมีความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้หลับ นะเหมือนหลับหลับตื่นตื่นเหมือน เขาก็เลยแต่งขันห้ามาขันดอกไม้มาคารวะบูชาพระอาจารย์ก็เลยถามว่าโอ้โยมพ่อโยมแม่ไปยังไงมายังไงอยู่ที่ไหนกัน นะเขาก็เลยตอบว่าเขาอยู่ที่นี่ นะอ้าวอยู่ที่นี่ได้ยังไงพระอาจารย์ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไม่เห็นบ้านเรือนผู้คนอยู่แถวนี้เลยแล้วพวกท่านอยู่ที่นี่ยังไงเขาก็เลยบอกว่าพวกเราอยู่ที่นี่มาหนึ่งหมื่นปีแล้ว นะ พวกเราอยู่ที่นี่มาหนึ่งหมื่นปีแล้วที่นี่เขาเรียกว่าวังคีตนคร เป็นเมืองของพญานาคพวกเราไม่ใช่มนุษย์พวกเราเป็นพญานาคแต่เป็นนาคที่ ยังติดวิบากอยู่นะ พูดง่ายๆเหมือนเป็นนาคมาเฝ้าทรัพย์ที่นี่แต่ยังไปสร้างบำเพ็ญเพียรบารมีอะไรที่ไหนยังไปไม่ได้ นะยังไปไม่ได้ ซึ่ง มีท่านเท่านั้นที่จะช่วยให้พวกเราหมดวิบากนี้ได้นะก็คือนำพาพวกเราสร้างวัดที่นี่ นะ นำพาพวกเราสร้างวัดที่นี่พระอาจารย์เลยบอกว่าพระอาจารย์ไม่มีเงิน เขาก็เนรมิตรูปรูปลักษณ์ทุกอย่างในวัดนี้ขึ้นให้เราเห็น ซึ่งมันต้องใช้เงินเป็นร้อยล้าน พระอาจารย์มีถ้าบอกว่าพระอาจารย์ไม่มีพระอาจารย์มีปัจจัยติดตัวมาเจ็ดร้อย นะแล้วจะให้เรานำพาสร้างวัดวาอารามสร้างพระธาตุเจดีย์เนี่ยเงินเป็นร้อยล้านแล้วเราจะตายอยู่แล้วนะ เราคงรับปากพวกท่านไม่ได้หรอกเราคงช่วยพวกท่านไม่ได้หรอก นะเขาก็บอกว่าได้ขอแค่ท่านรับปากเรา นะขอแค่ท่านรับปากเราเราจะช่วย ไอ้เราก็บอกว่า เราจะช่วยได้ยังไงในเมื่อ เราไม่มีเงินแล้วแถวเนี้ยมันเป็นชนบท นะมันอยู่ห่างไกลความเจริญไฟฟ้าอะไรไม่มีสักอย่างชาวบ้านนะก็ไม่รู้เป็นยังไง เขาก็เลยบอกว่าขอแค่ท่านรับปากเดี๋ยวพวกเราจะดึงเอาลูกหลานสายยันบารมีได้กลับมาณสถานที่อย่างนี้ นะ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า ถ้าอยากให้เราสร้างหนึ่งจะต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น นะ เรารับปากได้แต่ว่าเราจะต้องไม่ตาย ถ้าสามสิบห้าปีไม่ตายเราถึงจะสร้าง สามสิบถึงสามสิบห้าเราขอสร้างตัวเราเอง ก็คือ ถ้าเราสร้างจริงๆเราก็คงคงจะสร้างไม่เสร็จถ้าอายุเราเหลือแค่ห้าปีสุดท้าย นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะอยู่บำเพ็ญอยู่ตรงนี้ห้าปี ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามจนถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถ้าพระอาจารย์ไม่เสียชีวิตหรือไม่มรณภาพพระอาจารย์ถึงจะสร้างที่นี่ นะรับปากสร้างแต่การสร้างนี่จะต้องสร้าง สร้างแบบไม่เรี่ยไรเงินทองไม่แจกซองผ้าป่าใครมาขอตาประทับวัดไม่ให้ถ้าพวกท่านคิดว่าสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงพวกท่านเป็นพญานาคจริงก็ขอให้เนรมิตสถานที่แห่งนี้ ดึงดูดเอาคนบุญคนที่มีบุญสัมพันธ์เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นบริวารเก่าให้ได้กลับมาสร้างบารมีในภพนี้ชาตินี้ ให้คนมีบุญเหล่านั้นได้กลับมาที่นี่ เขาถึงบอกว่าพระธาตุองค์นี้เป็นพระธาตุที่นาคสร้าง เป็นพระธาตุที่นาคสร้าง พอครบ พอครบห้าปีเนี่ยพระอาจารย์ก็เลยจุดธูปอธิษฐานเลยครับเนี่ยจุดธูปอธิษฐานว่า อ่าเราไม่ตายแล้วเลยวันเกิดแล้วนะจากแต่ก่อนเคยเห็นในโลงศพว่าสามสิบห้าปีตายถ้าครบห้าแปดแล้วไม่ตายแสดงว่าเขาต่ออายุให้เรา เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ถูกต่ออายุปีต่อปีปีต่อปีปีต่อปีทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับความตาย นะ เพราะว่ามันมันมันเหมือนมันอยู่ในจิตของเราแล้วในเรื่องของความตาย ก็ จะถามตัวเองอยู่เสมอว่า วันคืนผ่านไปเราทำอะไรอยู่ วันนี้เราทำดีแล้วหรือยัง เพราะอะไร เพราะพรุ่งนี้ไม่มีสำหรับเราเสมอ กาลเวลามันกลืนกินแม้กระทั่งตัวมันเอง และมันก็กลืนกินชีวิตมนุษย์เราทุกคน ทุกวัน เราตายทุกวัน เราอยู่กับความตายแล้วเราจะไม่อยากโกรธ ไม่อยากเกลียด ไม่อยากโลภ ไม่อยากอิจฉาริษยาผู้ใด ไม่อยากแข่งขันกับผู้ใด เพราะทุกคนมีพญามัจจุราชหมายหัวไว้หมดแล้ว มีบุญถึงได้สร้างบุญนะ มีบุญต้องถือว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับสำหรับตัวเราเอง ในการที่เราได้สร้างคุณงามความดีไว้ วันนี้ไม่เสียเปล่าสำหรับเรา วันนี้ไม่ได้หายไปฟรีนะ เราไม่ได้หายใจทิ้งนะ พอพระอาจารย์อธิษฐานเฉกเช่นนั้น ก็อยู่ๆก็มีคนป่วยคนไม่สบายคนหลงทางเข้ามาสารพัดที่จะเข้ามาที่นี่นะ บางคนมาก็นะอยากร่วมบุญร่วมสร้างนะ พระอาจารย์ก็เลยว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้พระอาจารย์พึ่งอธิษฐานในการสร้างบุญ ใครอยากร่วมบุญกับพระอาจารย์ ใครอยากสร้างพระธาตุกับพระอาจารย์ ก็ให้หยอดกระปุก หยอดบาทออมบุญวันละบาทนะ วันละบาทที่เราสร้างบุญทุกวันทุกวันทุกวัน ปีหนึ่งได้สามร้อยหกสิบห้าบาท เรามาทอดผ้าป่ารวมกัน เนี่ย ก็คือมันไม่เดือดร้อน เราเอาเงินไปใช้อย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะ คือเราเราจะเห็นคุณค่าเงินหนึ่งบาทที่เราทำบุญมาก หนึ่งบาทถ้าใจเราเป็นบุญมันจะเป็นร้อยร้อยล้าน มันจะเป็นเงินล้านทันที แต่ถ้าเงินล้านถ้าใจไม่เป็นบุญมันก็ไม่ได้อานิสงส์มากนะ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะสอนให้โยมเนี่ยนะเห็นคุณค่าของการสร้างในครั้งนี้นะ ก็ทำแบบนั้นปีแรกเลยได้ปัจจัยก้อนแรกในการสร้างนี่ก็คือ สามแสนห้า จากนั้นเงิน สามแสนห้า ไม่หมดสักที มาอยู่ตลอด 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 แต่ว่าปัจจัยทุกบาทไม่มีเงินพระอาจารย์ เป็นเงินญาติโยมทั้งหมดนะ ได้มาสร้าง ได้มาสร้าง เราจะไม่มีการเก็บ ได้มาสร้าง ได้มาสร้างนะ แต่มันก็มาอยู่เรื่อยๆ เนี่ย เนี่ย ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หก หกสี่ ก็คือปีนี้เป็นห้าปี เนี่ย ที่ ที่สร้างมาเป็นห้าปี แต่ก่อนที่จะสร้างเขาจะมาเข้าฝันบอกว่าให้สร้างอันนี้ อันนี้ อันนี้ นะ ถ้าไม่ ไม่บอกพระอาจารย์จะไม่สร้าง นะ พระอาจารย์จะไม่ก้าวล่วงเขา นะ เพราะเราถือว่าเรามาอาศัยเขาสร้างบารมี เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากให้ทำอะไร ก็ให้มาเข้าฝันบอก นะ ทุกอย่างก็เลยต้องสร้างตามความฝัน แม้แต่พระธาตุเจดีย์ก็มาจากความฝัน สร้างให้เป็นเก้ายอด นะ ที่แรกพระอาจารย์จะสร้างแบบพระปฐมเจดีย์ เขาบอกไม่ได้ ไม่ใช่ เนี่ย อันนี้พระอาจารย์ พระอาจารย์ก็เลยทำ ทำแล้ว ไปเห็นวัดร่องขุ่นสวย พระอาจารย์ก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะสร้างให้เป็นลวดลาย เขาก็เลยมาเข้าฝันว่าเขาไม่เอาลวดลาย นะ พอเราพอเราสร้างด้วยด้วยความคิดเรามันมันถูกเราแต่มันผิดเขา นะแต่บางสิ่งบางอย่างมันผิดมนุษย์แต่มันถูกเขา นะพระอาจารย์ทำตรงนี้หมดไป สามล้านเอ่อสองล้านห้าไอ้ที่เห็นเป็นเอวขันด้านละโดยรอบเห็นไหม นะแล้วก็ทำเสาข้างในเนี่ยสองล้านห้า สองล้านห้าเขาเลยมาเข้าฝันว่าเขาไม่เอาเขาไม่เอาลายแบบวัดร่องขุ่นเอาช่างมาจากทีมเชียงรายมาก็มาปั้นนาคได้คู่หนึ่ง นะนอกนั้นเข้ามาแตะลวดลายตรงนี้ไม่ได้เลย นะเขาก็เลยมาเข้าฝันใหม่บอกว่า ให้ทำเป็นวังพญานาค และให้ทำเป็นถ้ำแก้วประกายพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าพระอาจารย์จ้างช่างมาทำเอวขันนี่หมดไปสองล้านแล้วแล้วก็ทำเสาคล้ายๆเสากลมเพื่อที่จะติดลาย อ่าเป็นสองล้านห้าแล้วก็จ้างช่างติดลายมาอีกอ่าตกลงกันห้า ห้าล้าน ห้าล้านแต่ว่าวางมัดจำล็อตแรกเนี่ยเก้าแสน ก็เลยเป็นสาม สามล้านสี่ เงินสามล้านสี่นี่ทิ้งไปเลย คือต่อแต่นี้ไปจะต้องเป็นก้อนหินทั้งหมดเลยเป็นภูเขา นะ พระอาจารย์เลยบอกโอ้โหแล้วเงินที่ญาติโยมเขาทำบุญมานี่กว่าจะได้เงินสามล้านมันบาทต่อบาทบาทต่อบาทเนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆเขาเลยบอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะมามากกว่านั้นนะคนที่ได้ทำบุญไปไม่เสียเปล่าเขาจะเอาคืนให้ พระอาจารย์บอกว่า ถ้าจะคืนให้จริงๆอ่ะ ขอให้มีคนถูกรางวัลใหญ่ถึงจะเชื่อ นะ ขอให้มีคนถูกรางวัลใหญ่ถึงจะทำให้ถ้าไม่มีคนถูกรางวัลใหญ่พระอาจารย์ก็ไม่เชื่อ เพราะว่ามันเงินจำนวนมากที่เราได้ลงลงแรงไปตรงเนี้ยนะ ปรากฏว่า โยมพ่อคนเนี้ยเขาเป็นคนอำนาจเจริญ เขาก็เลยมาปฏิบัติธรรมนะกับภรรยามาแล้วก็มาอธิษฐานตรงพญานาคองค์สีเขียวด้านด้านหน้าที่เราผ่านเข้ามานะใช้หนี้มาห้าปีใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด ก็เลยอธิษฐานว่าถ้าลูกถูกรางวัลใหญ่ลูกจะมาบวชให้ นะลูกจะมาบวชให้กลับไป อันนั้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมานี่เองนะปีหกสอง หกสามบ่ อ่า เขาเป็นคนขายลอตเตอรี่ เพื่อนที่อยู่กรุงเทพก็เลยสั่งสั่งให้เอาหางหกสี่ไว้ให้ด้วย จะซื้อหวยหกสี่ปรากฏว่า เก็บไว้ให้ห้าใบพอถึงวันแล้วเพื่อนไม่เอา นะเขาไปได้มาจากที่อื่นแล้วเขาเอาหวยตัวอื่นหวยที่จองไว้เขาไม่เอาพอไม่เอาคนนี้เขาก็เลยเก็บไว้ ห้าใบ หวยออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หกแม่นบอก ห้าศูนย์สามสี่สี่หก ก็เลยถูกสามสิบล้าน ก็เลยเอาปัจจัยส่วนหนึ่งมาช่วยพระอาจารย์ในการสร้างพระอาจารย์ก็เลยต้องทำเป็นถ้ำตามที่ตามที่เขาบอกและทำให้เป็นพญานาคที่จะขึ้นมาล้วนแล้วแต่เป็นโพธิสัตว์นาค
อืม
ให้สร้างพญานาคโดยรอบอีกสี่ทิศแปดองค์ และข้างในจะต้องเป็นพญานาคเกี้ยว เอาหางเกี้ยวกันสามเกี้ยว และจะมีเกี้ยวเสาอีกสององค์นะเพราะฉะนั้นอยู่ในนี้จะมีพญานาคสิบสององค์ แล้วก็ทำเป็นประตูนาคอีกนะเป็นสิบสี่องค์ แล้วข้างหน้าอีกจะเป็นนาคเกี้ยวอีกทางปู่ศรีสตาอีกพญาอสุโภนาคราชนะแล้วก็แม่ย่าอัฏฐาเทวี อันนั้นก็จะขึ้นอีกคู่หนึ่ง คือทุกอย่างมันต้องได้ทำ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 แต่แต่อันเนี้ย จะขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดญาติโยมก็จะมาจากทั่วสารทิศในการมาร่วมสร้าง อันนี้โยมพ่อเขาก็ถวายมาอ่าเฉพาะตรงนี้ก็ประมาณสองล้านนะสองล้านแล้วก็สร้างกุฏิสร้างโน่นสร้างนั่นสร้างนี่นะเพื่อนก็ร่วมด้วยช่วย ก็หมดไปประมาณไม่ต่ำกว่าห้าล้านแล้ว เฉพาะคนนี้นะ <laughs> ถึงห้าล้านหรือยังนะ
ถึงเนาะ
<coughs> ก็ช่วยทางวัดอยู่ตลอดนะไปไปมาทั้งผัวทั้งเมียก็มาอยู่วัดนะมาอยู่วัดมาบวชขาวปฏิบัติธรรมรักษาศีลอยู่นี่ตลอดนะ คราวนี้ปีนี้ก็เลยเป็นปีแห่งมหามงคลของเขา เขาบอกว่าพวกนาคเนี่ยแปดปีทำไมถึงได้ขึ้นมาในช่วงนี้ ทำไมถึงได้ขึ้นมาในช่วงปีห้าแปดก่อนหน้านี้ทำไมไม่อยากขึ้น นะทุกอย่างมีเวลาของมัน ทุกอย่างมีเวลาของมัน ห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้า จนถึงหกสิบหกจะเป็นปีแห่งนาค การสร้างบารมีจะเป็นช่วงจังหวะของเขาบางบางช่วงจะเป็นช่วงของพญาครุฑบางช่วงจะเป็นช่วงของยักษ์บางช่วงจะเป็นช่วงของกุมพันธ์แต่ช่วงที่นาคขึ้นมาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ากึ่งหนึ่งของพระพุทธศาสนา นาคเป็นอวโรติเกศวรเป็นผู้ดูแลค้ำชูบวรพระพุทธศาสนาเพราะว่าต่อไปนี่อุบาสกอุบาสิกาหรือพุทธบริษัททั้งหลายนี้จะหลวมในเรื่องข้อวัดปฏิบัตินะศาสนากำลังจะมีภัยเมื่อคนมันขาดศีลธรรมมันทำได้ทุกอย่าง นะ สิ่งที่ทำให้โลกอยู่สุขสบายคือศีลธรรมเท่านั้นทุกวันนี้คนไม่มีศีลธรรม มันจะถึงยุคกาขาวคือยุคที่ทำผิดให้เป็นถูกเพราะฉะนั้นแล้วก็ถึงวาระที่นาคขึ้นมาแต่ถ้านาคขึ้นมาเนี่ยเวลาเราสร้างพญานาคเราจะเห็นว่านาคอ้าปาก นะคะเราจะเห็นว่านาคอ้าปากทุกองค์ทุกองค์จะอ้าปากหมดเพราะว่าเขาเล่นฤทธิ์เขาจะมีฤทธิ์ฤทธิ์ของเขามันจะเป็นพิษ นะอันนี้ตามตามความเชื่อนะตามความเชื่อที่ที่เขาเล่าให้ฟังว่าถ้าเขาขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดพิษนาค คือเขาจะมาล้างโลกนะถ้าถ้าพูดแบบ ในลักษณะเหมือนความเชื่อความคำทำนายที่ที่เขาได้ทำนายในในความความฝันบ้าง จากดวงธรรมหรือครูธรรมได้อธิบายให้ฟังบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย จากปีห้าแปดมันจะเกิดพิษนะพิษเหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ คือพิษพญานาค พิษพญานาคจะทำให้เกิดโรคหา โรคหาโรคระบาด
ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ